มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏในไอยิกาสูตรความว่า สัพเพสัตตามริสันติ มรณันตังหิชีวิตัง ยถากัมมังคมิสันติ ปุญญาปาปะพโลปคา นิรยังปาปกัมมันตา ปุญญกัมมาจะสุขติง สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงต้องตาย เพราะชีวิตมีความตายเป็นที่สุด สัตว์ทั้งหลายจักเป็นไปตามกรรม เข้าถึงผลแห่งบุญและบาป ผู้ทำบาปจักไปสู่นรก ส่วนผู้ทำบุญจักไปสู่สุคติ มนุษย์ทุกคนรวมไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย เกิดมาแล้วก็ต้องตาย ไม่มีใครสามารถ รอดพ้นความตายไปได้ นี่เป็นสัจธรรม ที่ทุกคนต้องประสบด้วยตัวเอง ไม่ช้าก็เร็ว แต่เพราะไม่สนใจ ที่จะศึกษาความจริงของชีวิต มัวแต่ไปสนใจเรื่องอื่น เมื่อมีเหตุการณ์คับขันเกิดขึ้นกับตน จึงหวาดหวั่นและไม่กล้า เผชิญกับความจริง เนื่องจากไม่เคยเตรียมตัวเตรียมใจ ที่จะรับกับสถานการณ์เช่นนี้มาก่อน จึงเกิดความสะดุ้งหวาดกลัว จิตใจก็หดหู่เศร้าหมอง เหมือนดังเรื่อง ที่หลวงพ่อจะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวของพระภิกษุรูปหนึ่ง ที่กลัวความตายเอามากๆมนุษย์ทุกคนต่างก็กลัวความตายทั้งนั้นแหละ ต่างกันแต่ว่า อาการที่แสดงออกมานั้น อาจมากบ้างน้อยบ้าง แต่ภิกษุรูปนี้ กลัวตายมากจนผิดปกติ เรื่องราวท่านจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามรับฟังกันเลยนะจ๊ะ มีกุลบุตรคนหนึ่งในเมืองสาวัตถี มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ได้เข้าไปวัดพระเชตวันกับเพื่อนๆ เพื่อฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้เข้าใจถึงทุกข์โทษภัย ในการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร จึงตัดสินใจออกบวช และศึกษาธรรมวินัย อยู่ที่วัดเชตวัน แต่ด้วยอุปนิสัยของท่าน เป็นคนกลัวตายเอามากๆเวลาเดินไปไหนมาไหน แม้จะอยู่ในบริเวณวัด พอได้ยินลมพัดแรงๆหรือเสียงกิ่งไม้แห้งตกลงกระทบพื้น แม้กระทั่งเสียงนกร้องก็ดี ก็จะสะดุ้งหวาดกลัว รีบวิ่งหนีออกไปจากบริเวณนั้น อย่างรวดเร็ว เพื่อนสาธมิกเห็นท่านกลัวตายผิดปกติ จึงได้นำไปพูดคุยกันทั่วทั้งวัด ต่อมากลายเป็นหัวข้อสนทนากันในโรงธรรมสภาว่าการกลัวตายเป็นเรื่องปกติ ของปุถุชนทั่วไป แต่พวกเราไม่เคยเห็น ภิกษุรูปไหนที่กลัวตาย แต่กับภิกษุหนุ่มรูปนี้เลย สงสัยคงจะไม่เคยเจริญมรณานุสติ แต่ท่านนึกถึงความตายอยู่บ่อยๆก็คงจะไม่กลัวตายมากขนาดนี้ ขณะที่พระภิกษุทั้งหลายกำลังสนทนาธรรมกันอยู่ พระบรมศาสดาก็ได้เสด็จมาที่โรงธรรมสภา และตรัสถามว่า พวกเธอกำลังพูดคุย ถึงเรื่องอะไรกันอยู่หรือ เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลให้ทราบ ก็มีพุทธบัญชา รับสั่งให้ไปตามภิกษุรูปนั้นมาเข้าเฝ้า ครั้นภิกษุรูปนั้นมาถึง พระองค์จึงตรัสถามว่า จริงไหมภิกษุ ที่เธอกลัวตาย แค่ได้ยินเสียงนกร้องหรือเสียงไม้แห้งตก ก็สะดุ้งหวาดกลัวรีบหนีไปทันที ภิกษุหนุ่มได้กราบทูลยอมรับว่าจริงไหมเจ้าค่ะ ครั้นได้สดับแล้ว พระบรมศาสดาจึงประกาศ ท่ามกลางสงฆ์ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อย่าว่าแต่ในชาตินี้เลยที่ภิกษุรูปนี้กลัวตายจนเกินเหตุ แม้ชาติที่แล้วก็กลัวตายอย่างนี้มาเหมือนกัน แต่ในชาตินั้นได้อาศัยเราที่เกิดเป็นลูกเทวา ผู้ได้เข้าใจถึงเรื่องความตายจึงหายกลัวได้ เมื่อพวกภิกษุ อยากรู้เรื่องราวของพระภิกษุรูปนี้ จึงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าให้ฟังว่า ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัต ครองราชสมบัติอยู่ที่เมืองพาราณสี ในชาตินั้น พระโพธิสัตว์ บังเกิดเป็นลุกเทวา อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ วันหนึ่งพระเจ้าพาราณสี มีกระแสรับสั่งให้นำช้างมงคล ของพระองค์ ไปพวกหัตถาจารย์ได้ฝึกหัด เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมในยามเกิดศึกสงคราม ช้างจะได้ไม่หวาดหวั่นพลั่นพรึงต่ออันตรายที่จะเกิดขึ้นในสนามรบ เมื่อครูฝึกได้รับช้างมงคลมาแล้ว ก็ได้ทำตามพระดำรัส โดยการนำช้างไปผูกไว้ที่เสาตะลุงอย่างแน่นหนา ไม่ให้กระดุกกระดิกได้เลย แล้วก็ให้คนล้อมหน้าล้อมหลัง ให้ตีกลองศึกรัวขึ้น แล้วทำทีว่าจะซัดหอกเข้าหาช้าง ช้างเห็นอย่างนั้นก็เกิดกลัวตายขึ้นมาอย่างจับจิต จึงรวบรวมพลังทั้งหมด ฉุดกระชาก จนเสาตะลุงหักโค่น แล้ววิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว ครูฝึกไม่เห็นช้างกำลังวิ่งหนี จึงให้ช่วยกันวิ่งไล่จับ แต่ก็ไม่มีใครสามารถจับช้างได้สักคน พอช้างหลุดรอดหนีไปได้ ก็ได้เข้าไปอยู่ในป่าหิมพานต์ ที่ลุกเทวาโพธิสัตว์อาศัยอยู่ นับตั้งแต่ได้รับการฝึกครั้งนั้นมา ช้างตัวนี้จะมีนิสัยหวาดระแวง กลัวตายอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเดินไปไหนมาไหน พอได้ยินเสียงลมพัดใบไม้แห้งตกกระทบพื้นดิน หรือได้ยินเสียงผิดปกติที่เกิดขึ้นในป่า ก็จะสะดุ้งหวาดกลัวจนตัวสั่น แล้วรีบวิ่งหนีไปที่อื่นอย่างรวดเร็ว ทำให้ไม่เป็นอันกินอันนอนเลย จิตใจมีแต่ความหวาดระแวง เดินไปในทิศทางไหนก็ยังมีแต่ความสะดุ้งตกใจกลัว รุกเทวาโพธิสัตว์สังเกตเห็นกิริยาการของช้างเช่นนั้น จึงเห็นอกเห็นใจ ได้ปรากฏกายยืนอยู่ที่คาคบไม้ ต่อหน้าช้าง แล้วก็กล่าวให้ข้อคิดว่า นี่เจ้าช้าง ในป่านี้นะมีต้นไม้ผุแห้ง พร้อมที่จะหักลงอยู่มากมาย แต่หากเจ้าแต่หวาดกลัวอยู่อย่างนี้ โดยไม่ยอมพิจารณาถึงความเป็นจริงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรยั่งยืน สักวันหนึ่งก็ต้องมีอันดับสลายไป ซึ่งก็เป็นธรรมดาของสรรพสัตว์ และสรรพสิ่ง ที่ยังถูกความเสื่อม ครอบงำอยู่ ถ้าเจ้าแต่หวาดกลัวโดยไร้เหตุผล อยู่อย่างนี้ เจ้าต้องสู้ผอมตายไปจริงๆอย่างแน่นอน ช้างได้ฟังคำสะกิดใจ ของรุกเทวาโพธิสัตว์ ก็ฉุกคิดขึ้นมา เมื่อได้คิดก็คิดได้ จึงคิดสอนตนเองทุกวัน เหมือนเตือนตัวเองอยู่บ่อยๆ ในสุดช้างก็สามารถหมดความระแวง คลายความกลัวตายจนเกินไป ทำให้ดำรงชีวิตอยู่ในป่าหิมพานต์ อย่างมีความสุขจนตลอดชีวิต พระบรมศาสดา ครั้นตรัสเล่าเรื่องจบลง เพื่อนสหธรรมิก ก็รู้สึกสงสารท่าน เพราะเป็นนิสัยที่ต้องใช้เวลาในการแก้ไข ฉะนั้นนับตั้งแต่นั้นมา ก็ไม่มีพระภิกษุสามเณร รูปไหน กล่าวถึงเรื่องนี้อีก มีแต่ให้กำลังใจ ปลอบโยนท่าน ในยามที่ขาดสติประคองตัวเองไม่ได้ เห็นไหมจ๊ะ ว่าสิ่งที่แต่ละคนกำลังประสบในปัจจุบัน ล้วนมีภูมิหลังด้วยกันทั้งนั้น อย่างภิกษุที่กลัวตายในเรื่องนี้ ในอดีตชาติ ท่านเคยประสบกับเหตุการณ์ที่อกสั่นขวัญแขวนมาก่อน จึงทำให้มีนิสัยกลัวตายติดมาข้ามชาติ ฉะนั้น เราจะต้องทำความเข้าใจให้ดี จะได้ไม่ตำหนิกัน ต้องรู้จัก เห็นอกเห็นใจ อย่ารีบจับผิด ให้จับถูก หรือพิจารณาต้นสายปลายเหตุให้ดีเสียก่อน แล้วค่อยหาทางแนะนำกันไป ข้อคิดอีกอย่างหนึ่งสำหรับวันนี้คือ แม้ความตายจะเป็นเรื่องที่น่ากลัว แต่ที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นก็คือ ตายแล้วต้องไปเสวยทุกข์ทรมาน ในมหานรกอีกยาวนาน บางคนไม่สนใจเรื่องชีวิตในปรโลกเอาเสียเลย วัดก็ไม่เข้า เอาแต่ทำมาหากิน มีเวลาก็หาความสุขที่ไม่จีรังยั่งยืน ใส่ตัวไปวันๆ ซึ่งความสุขที่แสวงหานั้น ส่วนใหญ่มักข้องเกี่ยวอยู่กับอบายมุข เช่นคบคนไม่ดีเป็นเพื่อน เพื่อนก็ชักชวนไปเที่ยวกลางคืน ไปเล่นการพนัน ไปเที่ยวสถานเริงรมย์ต่างๆ หรือชักชวนกันดื่มน้ำเมา ซึ่งเป็นสุขชั่วคราว แต่ต้องทุกข์ไปยาวนาน ทั้งทุกข์ภายในชาตินี้ และทุกข์ทรมานในปรโลก เราจึงควรทำหน้าที่ของกัลยาณมิตรแนะนำเขา ต้องอดทนที่จะทำหน้าที่อันทรงเกียรตินี้ เพื่อบุญบารมีของตัวเราเอง มนุษยชาติจะได้มีชีวิต หลังความตายที่ปลอดภัย มีสุคติโลกสวรรค์ เป็นที่ไปกันทุกคนนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต